สายฝนโปรยปรายลงมาราวกับม่านน้ำที่ชโลมโลกให้ชุ่มฉ่ำ หยาดฝน แต่ละเม็ดสัมผัสผิวดิน แผ่วเบาแต่หนักแน่นปลอบประโลมความเหนื่อยล้าที่สะสมมาตลอดวัน แสงแดดที่เคยแผดจ้า กลับอ่อนโยนลงเมื่อมีสายฝนเข้ามาแทนที่ ความชุ่มฉ่ำของสายฝนหล่อเลี้ยงทุกชีวิตบนโลกใบนี้ ต้นไม้ใบหญ้าชู ช่อรับน้ำฝนอย่างกระหาย สัตว์น้อยใหญ่ต่างออกมาดื่มกิน คลายความกระหายจากอากาศที่แห้งแล้ง สายฝนนำพาความสดชื่นและชีวิตชีวามาสู่ทุกสรรพสิ่ง เป็นดั่งน้ำทิพย์ที่ทำให้โลกกลับมามีชีวิตอีกครั้ง สายฝนการชำระล้างและการเติบโต เป็นวงจรที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในธรรมชาติ ฝนชะล้างฝุ่นละอองสิ่งสกปรกที่เกาะกุมโลกไว้ ให้กลับมาสะอาดบริสุทธิ์ผืนดิน ได้รับการฟื้นฟูเตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ พืชพันธุ์ได้รับการหล่อเลี้ยงเติบโตอย่างแข็งแรง งอกงามสายฝนอาจนำมาซึ่งความยากลำบากน้ำท่วมขัง ถนนลื่นการเดินทางที่ยากเย็น แต่ภายใต้ความยากลำบากเหล่านั้น กลับซ่อนไว้ซึ่งคุณค่าอันยิ่งใหญ่ ฝนสอนให้เรารู้จักอดทน รอคอย และเข้าใจถึงความไม่แน่นอนของชีวิต หลังพายุฝนฟ้าคะนอง ท้องฟ้ามักจะสดใสเสมอสายรุ้งทอ ประกายงดงาม เป็นรางวัลสำหรับการรอคอยแสงแดดส่องสว่างอีกครั้ง โลกกลับมาสดใส มีชีวิตชีวามากกว่าเดิม สายฝนสอนให้เรารู้ว่าความชุ่มฉ่ำและความงดงาม มักจะตามมาหลังพายุเสมอ สายฝนเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและการเริ่มต้นใหม่ ทุกครั้งที่ฝนตก เราได้รับโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ชำระล้างความผิดพลาดในอดีต และก้าวไปข้างหน้าด้วยความหวังและความมุ่งมั่น สายฝน การชำระล้างและการเติบโต จึงเป็นมากกว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่เป็นบทเรียนชีวิตที่ยิ่งใหญ่ สอนให้เรารู้จักคุณค่าของความอดทน ความหวังและการเริ่มต้นใหม่หยาดฝนที่ตกลงมาแต่ละเม็ด คือของขวัญจากธรรมชาติ เป็นพลังที่ขับเคลื่อนชีวิตให้ดำเนินต่อไป เป็นแรงบันดาลใจให้เรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย และเติบโตอย่างแข็งแกร่งเสียงสายฝนที่กระทบหลังคาเสียงลมที่พัดแรง เสียงฟ้าร้องคำราม อาจทำให้รู้สึกหวาดกลัว แต่เมื่อมองลึกลงไปในสายฝน เราจะพบกับความสวยงาม ความสงบ และความหวัง สายฝนไม่ได้เป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เป็นแรงบันดาลใจ เป็นความหวัง และเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ ทุกครั้งที่สายฝนโปรยปรายลงมาจงรับรู้ถึงความงดงาม และพลังที่ซ่อนอยู่ภายในนั้น สายฝนเป็นเหมือนเพื่อนที่คอยปลอบประโลม เป็นครูที่คอยสั่งสอน และเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่สายฝนทำให้เรารู้จักคุณค่าของชีวิต และความสำคัญของการเริ่มต้นใหม่ เมื่อสายฝนจางหายไปทิ้งไว้เพียงความชุ่มฉ่ำและความสดชื่น โลกกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และเราก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ด้วยความหวังและความมุ่งมั่นสายฝน การชำระล้างและการเติบโต เป็นวัฏจักรที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในธรรมชาติ และในชีวิตของเรา จงเปิดใจรับสายฝนเรียนรู้จากสายฝน และเติบโตไปพร้อมกับสายฝน สายฝนอาจทำให้เสื้อผ้าเปียกปอน แต่ไม่สามารถทำให้จิตใจของเราเปียกชื้นได้ สายฝนอาจทำให้การเดินทางยากลำบาก แต่ไม่สามารถขัดขวางความมุ่งมั่นของเราได้ สายฝนเป็นสัญญาณเตือนว่า ถึงเวลาที่เราต้องพักผ่อน ชาร์จพลัง และเตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ เป็นช่วงเวลาที่เราได้ทบทวนตัวเอง และมองไปข้างหน้าด้วยความหวังสายฝนทำให้เราเห็นคุณค่าของแสงแดด ทำให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของความแห้งแล้ง และทำให้เราตระหนักถึงความไม่แน่นอนของชีวิต สายฝนเป็นเหมือนบทเพลงที่ขับกล่อมโลก เป็นท่วงทำนองที่อ่อนหวาน และเป็นเสียงที่ทำให้หัวใจสงบ สายฝนทำให้เราเห็นความงดงามของธรรมชาติ ทำให้เราเข้าใจถึงความเชื่อมโยงของทุกสิ่ง และทำให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสิ่งแวดล้อม สายฝนเป็นของขวัญที่ล้ำค่าจากธรรมชาติ เป็นสิ่งที่ช่วยหล่อเลี้ยงชีวิต และเป็นแรงบันดาลใจให้เราสร้างสรรค์สิ่งดีๆ สายฝนทำให้เราได้อยู่กับตัวเองได้ทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา และได้วางแผนสำหรับอนาคต สายฝนทำให้เราได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆที่ออกมาเล่นน้ำ ฝนทำให้เราได้ยินเสียงหัวเราะที่สดใส และทำให้เราสัมผัสได้ถึงความสุขที่แท้จริง สายฝนทำให้เราได้เห็นความสามัคคีของผู้คน ที่ร่วมมือกันแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สายฝนทำให้เราได้เห็นความงดงามของสายรุ้งที่ทอประกายบนท้องฟ้า ทำให้เราได้สัมผัสถึงความหวังและความสดใส สายฝนทำให้เราได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน และปล่อยวางอดีต สายฝนทำให้เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล และทำให้เราเข้าใจถึงวัฏจักรของชีวิต สายฝนทำให้เราได้สัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ และทำให้เราตระหนักถึงความเล็กน้อยของตัวเอง สายฝนทำให้เราได้เรียนรู้ที่จะรักและห่วงแหนโลกใบนี้ และทำให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สายฝนทำให้เราได้เห็นความงดงามของสายฝน การชำระล้างและการเติบโตที่เกิดขึ้นซ้ำ แล้วซ้ำเล่าสายฝนทำให้เราได้เริ่มต้นใหม่เสมอ สายฝนคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง สายฝนกระตุ้นให้เมล็ดพันธุ์น้อยๆที่หลับไหลอยู่ใต้ผืนดินได้งอกเงย เติบโตและเบ่งบานเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรง กิ่งก้านของต้นไม้เหล่านี้แผ่ขยายออกไป โอบอุ้มสรรพชีวิตน้อยใหญ่ที่เข้ามาพึ่งพาอาศัย สายฝนยังช่วยชะล้างฝุ่นละอองที่เกาะกุมใบไม้ ให้กลับมาเขียวชอุ่มอีกครั้ง ใบไม้เหล่านี้ทำหน้าที่สังเคราะห์แสง สร้างอากาศบริสุทธิ์ให้เราได้หายใจ สายฝนสร้างความชุ่มชื้นให้กับผืนดินที่แห้งแล้ง เปลี่ยนให้กลายเป็นทุ่งหญ้าสีเขียวขจี เป็นแหล่งอาหารของสัตว์น้อยใหญ่ เป็นที่อยู่อาศัยของแมลงนานาชนิด ผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ยังเป็นแหล่งเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตร เป็นอาหารหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คน เมื่อสายฝนโปรยปรายลงมาแม่น้ำลำคลองที่เคยเหือดแห้งก็กลับมามีน้ำไหลผ่านอีกครั้ง สายน้ำเหล่านี้เป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิต เป็นแหล่งน้ำดื่มน้ำใช้ของคนและสัตว์ เป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญสายฝนไม่ได้เป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปิน นักดนตรีและกวีมากมาย พวกเขาถ่ายทอดความรู้สึกและความคิดผ่านบทเพลง ภาพวาดและบทกวีที่สวยงาม สร้างสรรค์ผลงานที่ทำให้เราได้เห็นความงดงามของสายฝนในมุมมองที่แตกต่างกัน คลิปวิดีโอนี้อยากให้ทุกคนได้เห็นถึงความสำคัญของสายฝน การชำระล้างและการเติบโตที่มีต่อโลกของเรา สายฝนเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรธรรมชาติ เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงทุกสรรพสิ่งเข้าด้วยกัน ลองสังเกตดูสิว่า หลังฝนตกอากาศจะสดชื่นขึ้นกลิ่นดิน จะหอมอบอวนต้นไม้ใบหญ้า จะเขียวขจีสรรพสัตว์จะร่าเริง นี่คือของขวัญที่ธรรมชาติมอบให้เรา เราทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาสายฝนได้ เริ่มต้นจากการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ลดการใช้พลังงานลดการสร้างขยะและปลูกต้นไม้ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกของเรา การกระทำเล็กๆน้อยๆของเรา สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ หากเราทุกคนร่วมมือกัน เราจะสามารถรักษาสายฝนให้คงอยู่กับเราไปอีกนานแสนนาน สายฝนสอนให้เรารู้จักความไม่แน่นอนของชีวิต บางครั้งเราอาจต้องเผชิญกับพายุฝนที่โหมกระหน่ำ แต่เมื่อพายุผ่านพ้นไป เราจะพบกับความสดใสและความหวังเสมอ สายฝนสอนให้เรารู้จักการปรับตัวและเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติอย่างสมดุล เราต้องไม่ทำลายธรรมชาติ แต่ต้องอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืน ลองมองสายฝนด้วยความรักและความเข้าใจ แล้วเราจะเห็นว่า สายฝนไม่ใช่แค่น้ำที่ตกลงมาจากฟ้า แต่เป็นสัญลักษณ์ของความหวังการเริ่มต้นใหม่และการเติบโต สายฝนกระตุ้นให้เราอยากจะทำสิ่งดีๆ เพื่อตัวเองและเพื่อคนอื่น สายฝนทำให้เราอยากจะช่วยเหลือคนที่กำลังลำบาก และแบ่งปันความสุขให้กับคนที่อยู่รอบข้าง สายฝนทำให้เราได้เห็นความงดงามของการเปลี่ยนแปลง และทำให้เราเข้าใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เราต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลง และปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง สายฝน การชำระล้างและการเติบโต เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในชีวิตของเรา เราต้องเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากประสบการณ์ที่ผ่านมา และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง สายฝนสอนให้เรารู้จักการรอคอย บางครั้งเราอาจต้องรอคอยสายฝนเป็นเวลานาน แต่เมื่อสายฝนมาถึง เราจะรู้สึกถึงความสุขและความชุ่มฉ่ำ สายฝนสอนให้เรารู้จักการให้สายฝน ให้ความชุ่มชื้นแก่ผืนดิน ให้ชีวิตแก่สรรพสัตว์และให้ความสดชื่นแก่โลกของเราสายฝนเป็นเหมือนครูที่สอนให้เราได้เรียนรู้สิ่งต่าง มายมกมากมาย เราต้องตั้งใจเรียนรู้และนำความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ คลิปวิดีโอนี้อยากให้ทุกคนได้ตระหนักถึงคุณค่าของสายฝน และร่วมกันรักษาสายฝนให้คงอยู่กับเราไปชั่วนิรันดร์ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับสายฝน และขอให้สายฝนนำพาความสุขและความสดใสมาสู่ชีวิตของทุกคน ดังนั้นขอให้เราโอบรับทุกห้วงขณะแห่งชีวิต ดุจดั่งสายฝนที่โอบอุ้มโลกไว้ด้วยความชุ่มฉ่ำ แบ่งปันความเอื้ออาทรและส่งมอบความสุขแก่ผู้คนรอบกาย เรียนรู้ที่จะปรับตัวและเติบโตไปพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างไม่หยุดนิ่ง จงใช้ประโยชน์จากทุกประสบการณ์ที่ผ่านมา ก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นคง และอดทนรอคอยช่วงเวลาที่งดงามดั่งการรอคอยสายฝนที่นำพาความสดชื่นมาสู่จิตใจ สายฝน การชำระล้างและการเติบโตคือวงจรชีวิตที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้ ดั่งสายฝนที่มอบความชุ่มชื้นแก่ผืนดิน หล่อเลี้ยงสรรพชีวิต และสร้างความสดใสให้แก่โลกใบนี้ คลิปวิดีโอนี้ปรารถนาให้ทุกท่านได้เห็นคุณค่าอันงดงามของสายฝน และร่วมกันรักษาความชุ่มฉ่ำนี้ไว้ให้คงอยู่ตลอดไป ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชม และขอให้สายฝน การชำระล้างและการเติบโตนำพาความสุขและความสดใสมาสู่ชีวิตของทุกท่าน ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ หากชอบช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย